ท่านออกมาไวนะครับ
เร็วเป็นพิเศษ
วันนี้สืบเสร็จแล้วครับ
อ๋อสืบเสร็จเร็วนะคะ
น้อย
ผู้ลงพอเจ็บคนหล่อ
น้อย
นี่หล่อเลยนะ
แต่ไม่มา
ป้าไม่ได้เอามาบ่ ป้าไม่ได้เอามานำ
ทำคลิป
<laughs>
ไม่มี
ไม่มาไปไหนไม่มา
จ้ะไม่เห็น
ครับเดี๋ยวเรามารอฟัง น่าจะแหลงพี่นะครับ
โทรศัพท์ในกระเป๋าไหม
การมอบดอกไม้นะพี่นะ เดี๋ยวเรามารอนะครับฟังการ การแถลงข่าวนะครับ จาก ทีมงานทนายนะพี่ท่านนะ
พรมาดีครับท่านมาดีนะครับผม ตอนนี้รอป้าแตน
เราไม่รอนะ
ป้าออกมาไม่เห็นไหม
ไม่ได้ไม่เห็น
ไม่
เห็นค่ะ
วันนี้นะวันนี้ก็วันที่ สืบพยาน18เนี่ยลืมเลย18ตุลาคมนะครับก็สืบพยานอีกวันวันนี้สืบสองปากนะครับ เช้า ปากหนึ่ง บ่ายก็ อีกปากหนึ่งนะรวมเป็นสองปากนะครับ ก็ไม่มีอะไรหนักใจวันนี้นะครับก็ถือว่าเราถามค้านพยานหลักฐาน นะถามค้านพยานโจทก์ได้ดีนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีการสืบพยานต่อ พรุ่งนี้นะอีกหนึ่งปากนะครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดเรื่องพยานหลักฐานในคดีว่าพยานให้การเบิกความอะไรบ้าง นะให้การอย่างไรอันนี้ไม่ขอเปิดเผยนะครับ ในส่วนของ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานทนายก็ขอขอบคุณ YouTube และ FC ทั่วโลกนะครับที่เป็นกำลังใจให้ ลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานทนายครับ มีอะไรเพิ่มเติมลุงพล
ก็คงเหมือนเดิมครับขอบคุณดอกไม้สวยๆจากทานตะวันนะครับแล้วก็ ขอบคุณทีมงานทนายนะครับที่ ได้เดินทางมา ช่วยลุงป้า ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ
การสืบพยาน
ติดตามนะครับ
การสืบพยานหรือการสอบหาแสวงหา พยานต่างๆก็ไปตามระบบ กระบวนการพิจารณาของศาลนะครับ เรื่องอย่างอื่นๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไปกล่าวขึ้นเข้าไปได้เพราะว่าจะเป็นการละเมิดอำนาจของศาลนะครับก็ทีมทนายก็ให้การได้ประมาณนี้นะครับวันนี้
ในส่วนของคดีรายละเอียดลึกของพยานนะไม่อาจเปิดเผยได้นะครับเป็นกระบวนพิจารณาของศาลท่านก็พิจารณานะครับ ก็เพียงแต่บอกได้ว่าวันนี้สืบพยานได้สองปากนะครับเช้าปาก
เสร็จสิ้นแล้วครับ
เสร็จสิ้นครับจบภาคจบปากแรกก็ พอสืบเช้าไม่เสร็จก็มาต่อบ่ายนิดหนึ่งนะส่วนปากที่สองก็ต่อจนเสร็จสิ้นนะ เช้าเจ็ดเย็นก็ได้สองปากรวมสองปากครับพรุ่งนี้ก็สืบพยานต่อครับ ก็ประมาณนี้แต่ว่าที่สืบพยานมาก็เป็นที่พอใจครับ
ที่พอใจนะครับ
ที่พอใจพี่นะ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ
อันนี้บอกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะฮะ ก็บอกเป็นที่พอใจนะครับ
โอเค
แค่นี้นะฮะ
FC ก็สบายใจนะครับ
ครับก็ ก็อยากจะเล่าให้ทาง YouTube FC ให้ฟังนะ ว่าเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ แต่ว่าในเรื่องคำให้การพยานเบิกความประเด็นไหนอะไร อันนี้ไม่ขอเปิดเผยนะครับ ขอสงวนไว้ เพราะท่านกำชับแล้วว่าในส่วนของคดีไม่ต้องเปิดเผยนะก็พูดได้แค่นี้ครับพูดได้แค่นี้นะครับ
ถ้าเราพูดไปมันก็จะเป็นก้าวล่วงอำนาจของศาล
ครับครับผมครับ
แต่คนอื่นเขาพูดไม่เป็นไรนะเราไม่เกี่ยวกับเราคนอื่นเขาก็รับใครพูดก็รับผิดชอบตัวของเขาเองแล้วกัน
แต่ว่าในส่วนของ ก็ฝาก
ป้าแตนมาแล้วป้าแตน
ก็ฝากทางยูทูบเบอร์และ FC นะฮะ เท่าที่ทราบว่าทนายก็แถลงประมาณนี้นะครับ ก็อย่าไปขยายความหรือเพิ่มเติมต่อนะในสิ่งที่คาดคะเนเองหรือมโนเองก็อย่าไปทำนะฮะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นไปอย่างนั้นนะฮะ แล้วมันจะเกิดความเสียหายขึ้นนะครับแต่ว่าในส่วนศาลท่านก็ดำเนินกระบวนวินัยอย่างเต็มที่นะฮะคือสืบพยานเช้าจดเย็นใช้การก็เอาพยานมาสืบเต็มที่ทนายก็ถามท่านเต็มที่นะครับ ทุกฝ่ายก็ดำเนินกระบวนวินัยเต็มที่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับป้าแตนมาทีหลังมีอะไรพูดครับ
ป้าแตนมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง
ครับ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ สู้ทุกวัน
ดูทุกวัน <laughs> ทุกวัน นะ ก็มีอะไรเพิ่มเติมพูดหน่อยมีอะไร สบายใจไหมวันนี้
วันนี้ก็ ตั้งแต่กลางวันนะคะทำคลิปแต่เพิ่งลง
ครับ
ก็ ดีค่ะ
วันนี้ดีนะป้าแตนก็บอกว่าดีวันนี้ดีครับวันนี้ดี
เอาเท่านี้นะ
พูดยากถ้าพูดเยอะเดี๋ยวไปขยายความเลยบอกว่าดีค่ะวันนี้
ได้ครับผม
ก็เป็นการแถลงข่าวนะ
ก็ดีใจแล้วล่ะ
ขยายความ
ดีก็คือดี
ก็เป็นการ
นี่หายไปไหนเนี่ย
ไปรับ
มากครับเจอกันตรงนี้
น้องเมย์
แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณเจ้าของดอกไม้
เป็นการแถลงข่าวนะครับ จากทีมงานทนายนะครับ ก็สืบพยานในสองป้านะครับ ก็ เรื่องรายละเอียดลึกนะครับ ก็ไม่สามารถชี้แจงได้นะครับ ก็เป็นในชั้นกระบวนการนะครับ